พอส่งบ้านไปได้สักพักหนึ่งอะค่ะเขาหลังๆมาเริ่มไม่ส่งเริ่มมีคนอื่นแล้วฝ้าย
ครับ
ค่ะ
ก็จับได้ตอนแรกที่จับได้ก็ถามเขาว่าเขาคิดจะเลือกใครเหตุการณ์เพราะอะไรทำไมถึงมีคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ตอนแรกเขาก็ตอบว่าไม่เลือก
อือ
ไม่เลือกใครเลยแม้กระทั่งตัวฝ้าย
อืม
อืม
เองเขาก็ไม่ได้เลือก
ร้ายก็ยังรัก
ค่ะ สายนี้คุณฝ้ายสวัส
คุณฝ้ายสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ฝ้ายเจออะไรมา
ค่ะ
ร้ายก็ยังรัก
พอดีฝ้ายอะค่ะมีแฟนที่คบกันมาประมาณหกปีแล้วทีเนี้ยแฟนฝ้ายอะค่ะมีลูกติดตอนนั้นเราคบกันได้ปีหนึ่งฝ้ายก็เข้าไปอยู่บ้านเขาฝ้ายอะเป็นคนทั้งเรียนแล้วก็ทั้งทำงานด้วยความที่เขามีพี่สะใภ้พอเราเข้าไปเขาก็เหมือนแบบว่าเราอะไม่ช่วยทำงานบ้าน
อืม
ถึงเวลาก็ทำงานอะไรแบบประมาณนี้แล้วพ่อเขาก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรไม่ค่อยชอบเราทีนี้ก็เลยมีปัญหากันด้วยความที่เราอ่ะก็บอกว่าเราทั้งทำงานทำงานก็จันทร์ถึงเสาร์เรียนก็วันอาทิตย์มีปัญหากันจนเราต้องออกมาซื้อบ้านค่ะ
อืม ๆ ครับ
เราก็เลยคุยตกลงกับแฟนเราขอออกมาซื้อบ้านอยู่ด้วยกันข้างนอกแล้วเขาก็ขอเอาลูกเขามาด้วยพอวันที่มาซื้อบ้านฝ้ายก็มีหน้าที่การงานที่มันดีขึ้น
อืม
อืม
ฝ้ายก็เริ่มมีเงินส่งบ้านพอส่งบ้านไปได้สักพักหนึ่งอะค่ะเขาหลังๆมาเริ่มไม่ส่ง
ครับ
เริ่มมีคนอื่นแล้วฝ้ายก็จับได้ตอนแรกที่จับได้ก็ถามเขาว่าเขาคิดจะเลือกใครเหตุการณ์เพราะอะไรทำไมถึงมีคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อืม
ตอนแรกเขาก็ตอบว่าไม่เลือก
อือ
ไม่เลือกใครเลยแม้กระทั่ง
อืม
อืม
ตัวฝ้ายเองเขาก็ไม่ได้เลือกแล้วลูกเขาเราก็เลี้ยงลูกเขาก็เป็นผู้หญิงเหมือนกันมันก็ต้องมีบ้างที่บางทีก็ดี
อืม
อืม
บางทีก็เหมือนเข้ากันไม่ได้
ลูกเขาอายุเท่าไรนะครับ?
ก็จะแบบ ตอนนี้สิบขวบแล้วค่ะ
ครับ
แหม ฝ้าย พูดถึงนะ เป็นพ่อแม่กันแท้ๆอะ ยังไม่ได้เข้ากันได้ทุกวันเลยถูกไหมคะและยิ่ง
อืม
ใช่
เราเป็นแม่เลี้ยงอะ ถ้าจะเรียกกันอีกทีถูกไหมคะ มันก็คงจะมีปัญหากันบ้าง
ค่ะ ค่ะ ทีนี้เราก็เลี้ยงเราก็อยากให้เขาเป็นคนดีพอเราเลี้ยงมาเขาตั้งแต่เด็กเราก็เหมือนรักรักเหมือนลูกเพราะเราไม่เคยมีลูกพอเราเลี้ยงเขาสอนเขาทุกอย่างแต่กลายเป็นว่าคำสอนของเราอ่ะเหมือนไปบังคับเขาแต่ว่าเราอ่ะบอกแฟนหรือพ่อเขาตลอดว่าสิ่งที่เราทำเราเราบอกเขานะว่าเราสอนลูกเขาแบบนี้
อืม
บางครั้งลูกเขาดื้อเราก็มีบ้างที่ตีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เราก็จะบอกเราจะไม่ตีอะไรที่มันเกินนอกเหนือไปมากกว่านี้แล้วพ่อเขาก็รับรู้แต่พอทุกครั้งที่ทะเลาะกันจะทะเลาะกันคือช่วงที่พ่อเขากินเหล้ากลับมาเมาแล้วแบบไม่ค่อยมีสติพอกลับมาเขาก็เหมือนแบบพูดในสิ่งที่เขาเก็บไว้ในใจซึ่งเราไม่เคยรู้ว่าเขารู้สึกกับเราแบบนี้มองเราในแง่ลบว่าใช้ลูกเขาแบบเป็นคนใช้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
อืม
อืมๆ
ซึ่งเราในความคิดของเราคือเราไม่เคยทำพฤติกรรมแบบนั้นแล้วลูกเขาอยากได้อะไรมีอะไรอยากมีเหมือนใครเราให้หมด
แล้วทำยังไงล่ะคะคราวนี้
ฝ้ายก็เลยตกลงคุยกับแฟนว่าขอเลิก
ครับ
แต่ด้วยตัวแฟนอะค่ะไม่ยอมเลิกฝ้ายก็เลยแบบว่าคืออยู่ต่อไปเราก็อยู่ด้วยกันไม่ได้
ปัจจุบันนี้เรื่องปัญหานอกใจนี้จบไปยังครับ?
คือนอกใจแบบ ก็ยังมีบ้างค่ะแต่ว่าเขาน้อยลงกว่าแต่เดิม
เออ
จริงจริงๆมันต้องไม่มีเนาะมันไม่ได้แปลว่าน้อยลงแล้วแปลว่าโอเคด้วยนะ
อืม
คือคือฝ้ายในในทุกความสัมพันธ์แหละค่ะเข้าใจเลยบางคนนะก็บอกว่าอุ๊ยพี่คนรักกันไม่พูดเรื่องเงินเงินทองทองจริงๆเงินเงินทองทองนี่แหละค่ะตัวปัญหา
ยิ่งต้องเฟี้ยวว่ายิ่งต้องพูดกันเออ
ใช่ค่ะคือไม่ได้เกี่ยวกับว่าเธอมีเงินเท่าไหร่ฉันมีเงินเท่าไหร่แต่วิธีการใช้เงินควรจะเป็นเป็นไปในทิศทางเดียวกัน
ครับ
คือคนหนึ่งทำงานหนักคนหนึ่งต้องเป็นกำลังใจและต้องช่วยกันทำมาหากินไม่ได้แปลว่าอ่ะก็หน้าที่เธอนี่แต่ก่อนเธอเคยทำได้ซึ่งมันไม่ใช่ค่ะไม่มีใครผูกขาดหน้าที่นี้ตลอดไปและยิ่งในยุคโควิดนะความยากมันเกิดขึ้นอยู่แล้วอะเศรษฐกิจอีกข้าวยากหมากแพงอีกอะคราวนี้มันเลยกลายเป็นว่าหายใจเข้าหายใจออกตอนนี้ฝ้ายจะทุกข์ตลอดเลยอะ
ค่ะ ค่ะ ใช่
คือตอนนี้ฝ้ายมีปัญหาทั้งเรื่องเศรษฐกิจเนาะ
อืม
เรื่องการดูแลครอบครัวนะฮะ
ค่ะ
ค่ะ
วิธีการมองหรือการบริหารครอบครัวไม่เหมือนกัน
ค่ะ
แล้วก็มีเรื่องของความรักความสัมพันธ์ด้วยที่เขานอกใจ เรายกเอาเรื่องนอกใจในเก็บไว้ข้างหลังก่อน ทีนี้เรื่องของการบริหารครอบครัวเนี่ย เคยคุยกับเขาไหมครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยฉันมีวิธีคิดแบบนี้นะ เลี้ยงลูกแบบนี้
อืม
บริหารเงินแบบนี้ เรามีอะไรเราต้องแบ่งกันสิ ไม่ใช่บอกว่าเธอหาได้หาไปแล้วเธอไม่ช่วยฉันเลย เคยคุย เคยเปิดใจกับเขาไหมครับ
เคยค่ะฝ้ายเคยแบบว่าฝ้ายก็บอกเขาว่าฝ้ายอะไม่ไหวแล้วทั้งทำงานแล้วก็เงินอะไรอย่างเงี้ยเงินก็ไม่พอจ่าย
อืม
ในแต่ละครั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะฝ้ายก็บอกเขาว่าเราช่วยกันไหมอันไหนที่ใครหาได้
อืม
อืม
ก็มาแบ่งตรงนี้หรือแบบมารับภาระอ่ะส่วนเรื่องบ้านถ้าคือเขาอะมองว่าบ้านอะเป็นชื่อฝ้ายคนเดียวเขาก็เลยเหมือนแบบไม่ได้เอื้อมมือที่มาช่วย
ค่ะ ไม่สิ <chuckles> ชื่อเป็นของบ้านใครไม่ได้แปลว่าคือเราก็รู้อยู่ค่ะบางทีนะบ้านน่ะช่วยกันส่งอ่ะไปให้เป็นชื่อเราก็มีแต่ไม่ได้แปลว่าเอาเป็นชื่อเธอเธอก็ไปหาเงินส่งเองสิมันอย่างนั้นมันไม่ใช่ครอบครัว
ค่ะ ใช่เขาแบบ เขาก็บอกว่าเขาก็มีเงินแค่ในส่วนที่กินรายวันกับซื้อกับข้าวแต่จะแบบให้มานั่งรับผิดชอบเป็นก้อนอย่างเงี้ยคือเขาก็รับไม่ได้เราก็เลยบอกว่าคุณมีเงินเก็บคุณอะเปิดอาชีพอิสระเรารู้อยู่แล้วว่ารายได้เขาเท่าไหร่แต่เขาส่วนมากคือจะชอบแบบไปกินเที่ยวกินเหล้ากับเพื่อน
อืม อ่า
อะไรอย่างเงี้ยมากกว่าเขาก็เลยเหมือนแบบไม่ค่อยได้มีตรงเนี้ยมาช่วยเราจนวันหนึ่งอะเราจ่ายจ่ายจ่ายจนบางเดือนฝ้ายไม่เคยเหลือเงินไว้เลย
ครับ
หลายๆครั้งที่เราเองเป็นผู้ให้จนเขาก็ไม่ได้เห็นคุณค่ากลายเป็นแค่ว่าเคยตัวเฉยๆอ่ะเขามีเงินก้อนของเขานะคะฝ้ายรู้แต่เขาเอาไปใช้สำหรับการซื้อความสุขของตัวเองเอาแล้วผู้หญิงอย่างฝ้ายไม่ต้องมีความสุขกับชีวิตของผู้หญิงคนหนึ่งในการจะใช้ชีวิตอิสระเสรีกับเงินของเราบ้างหรือในเมื่อเงินของเราเอามาเสร็จปั๊บโอ้โหเรา
ใช่
support เขาตลอดเวลาเลยอะค่ะ
ด้วยความที่เขาแบบเป็นคนอารมณ์แบบค่อนข้างรุนแรงแล้วขู่เราถ้าเราเลิกกับเขาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เหมือนแบบจะทำร้ายร่างกายเราซึ่งมันเคยเกิดขึ้นมาแล้วครั้งหนึ่งตอนที่เราขอเลิก
โอ้โฮ
ใช่
อืม
อุ๊ยคุณฝ้ายต้องแจ้งแจ้งตำรวจนะแจ้ง
ถึงขั้นแบบ
ใช่ใช่
ความนะ
ค่ะ
อืม
ต้องเอาเรื่องนะ
ฝ้ายก็มีแบบว่าแจ้งตำรวจไว้แต่ว่าครั้งที่สองอ่ะคือเขาก็ยังไม่เกิดคือเราหนีเขาตามเราหนีเขาตามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือแจ้งตำรวจไว้นั่นแหละ เพื่อการปกป้องตัวเองด้วยค่ะฝ้าย แล้วก็อีกอันหนึ่งพี่อ้อยว่าคนในรอบตัวเราต้องมีใครก็ตามที่รับรู้เรื่องนี้ด้วยด้วยนะ จากที่บ้านเราจากเพื่อนหรืออะไรก็ตามที
ก็มีแบบบอกแม่ไว้
อ่า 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 ได้ แล้วก็ต้องดูแลตัวเองเยอะๆค่ะ คือวันนี้พี่ต้องบอกว่าความรุนแรงมันเกิดขึ้นง่ายจังเลยอะ โดยเฉพาะการใช้ชีวิตคู่พี่ก็งงมากเหมือนกันว่าทำไมเราถึงทำร้ายกันได้ง่ายขนาดนี้
เออ อืม
แต่ฝ้ายก็ต้องปกป้องตัวเอง บอกแม่ บอกที่ทำงาน บอกทุกสิ่งทุกอย่างไว้ว่า ตอนนี้เราเจอกับอะไรบ้าง
ถ้าเกิดว่ามีการทำร้ายร่างกายกันแล้วตอนนั้นเขาทำร้ายร่างกายเราเขาขอโทษหรือเขามาเคลียร์อะไรกับเราหรือเปล่าครับ
คือ ค่ะ
อืม
เขามาขอโทษค่ะแต่ด้วยความรู้สึกไฟรู้สึกว่าไฟไม่เคยเจอแบบนี้คือเขาถึงขั้นแบบว่าใช้มีดเลยนะคะไฟแบบกลัวมากเกิดมา
เฮ้ย ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
อืมๆๆ
แบบว่า
อันตรายไปน้อง
ใช่เกิดมาแบบไม่เคยเจอแล้วแบบเราตกใจเราร้องไห้ยกมือไหว้เขาเลยว่าแบบอย่า
อืม
โอ้โฮ
ทำอะไรอย่างเงี้ยแล้วไฟก็เลยแบบอยู่อยู่ทนเพื่ออยากขายบ้านให้ออกจนพอวันนึงเราทนมาเรื่อยๆทนมาเรื่อยๆเขาก็เหมือนมาเปลี่ยนแปลงตัวเองให้มันดีขึ้นทำให้เรารู้สึกดีทั้งๆที่เหมือนตอนนั้นเราก็แบบรู้สึกว่าไม่เอาเขาแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมอืมอืม
อืมๆๆ
อืมอืม
แต่พอวันนึงแบบเราอยู่กับเขามานานอะไรอย่างเงี้ยค่ะด้วยความที่ต้องบอกว่าไฟไม่เคยอยู่กับใครแบบนี้มาเลย
อืม
เขาเป็นคนแรกก็เลยรู้สึกเหมือนว่าใจนึงเราก็อยากไปแต่อีกใจนึงเราก็เหมือนสงสารเขา
ฝ้ายสงสารตัวเองก่อน
อืม
แล้วก็อีกอีกอีกสองเรื่องขอฝากไว้นิดนึงนะครับคำพูดที่เขา
นะคะ
ค่ะ
พูดตอนเมาน่ะไม่รู้เรื่องจริงหรือไม่จริงนะครับแต่ว่าก็อย่าไปใส่ใจอย่าไปเก็บความคิดนั้นเอามาใส่ใจและอย่างที่สองคือเรื่องของการดูแลเด็กด้วยเฟซเชื่อว่ามีวิธี
อืม
ค่ะ
ในการอบรมเด็กแบบที่ไม่ต้องใช้การตีด้วยแล้วยิ่งเรามีคอนฟ lict กับเขาอยู่แล้วเราตีลูกเขามันยิ่งไปกันใหญ่
อืม มันมีอคติบางอย่าง
ครับ
ได้ค่ะ
นะคะ ฝ้ายนะ วันนี้ยินดีที่มีโอกาสได้คุยกันนะคะ
ค่ะ
ส่งข่าวกันได้เรื่อยๆเลยนะ
นะครับเป็นกำลังใจให้แล้วก็ขอให้เจอหนทางที่ดีสำหรับทุกๆคนนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณมากนะคะ
ได้เลย ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณนะครับ
ดู Club Friday จบแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนใน YouTube ATIME Online ด้วย จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆกันนะคะ
ร้ายก็ยังรัก